สวัสดีค่ะวันนี้เราก็นัดออกเดทครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราขอเลือกเสื้อผ้าก่อนนะทุกคน เอ๊ใส่ตัวไหนดีนะ เสื้อผ้าเราก็เยอะซะด้วยสิเลือกไม่ถูกเลย แต่เราชอบแต่งตัวสไตล์หวานๆนะทุกคน เดี๋ยวลองตัวเนี้ยก่อนดีกว่า ว้าว ตัวนี้ก็น่ารักนะ แต่เรายังไม่ถูกใจ เดี๋ยวเราขอเลือกก่อนนะ คือเสื้อผ้าเราเยอะมากๆเลย เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว เอาไงดีทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวเราขอหาเป็นที่มันเป็นชุดเซ็ตก่อนนะทุกคน อุ๊ย ชุดนี้น่ารักจังเลย เราว่ามันเหมาะกับเรามากๆเลยนะทุกคน สรุปเราเอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวเราขอเก็บของเข้าที่ก่อนนะ หรือออกมาซะเยอะเลย แล้วรองเท้าล่ะจะใส่รองเท้าคู่ไหนดี ขอเราลองดูก่อนนะคะ สรุปใส่คู่เดิมนั่นแหละ ต่อไปเราก็มาเลือกที่คาดผมกัน สีชมพูก็หวานมากเลย ไหนขอลองสีฟ้าบ้าง หรือจะเอาหูกระต่ายดี สรุปเราเลือกหูกระต่ายนะทุกคน เพราะว่ามันน่ารักดี ไม่หวานเกินไปด้วย แต่งตัวเสร็จแล้วใกล้จะได้เวลานัดแล้ว ทุกคนว่าเราน่ารักยัง เย่เย่ตื่นเต้นจังเลย เราต้องไปแล้วนะทุกคน ในระหว่างที่เดินทางฉันก็ลืมว่าฉันต้องไปทำผม เดี๋ยวเราขอแวะร้านทำผมก่อนนะทุกคน ถึงแล้ว เอ๊ะวันนี้เราจะทำทรงอะไรดีนะ เดี๋ยวเราขอไปเลือกทรงผมก่อนนะทุกคน อุ๊ย ลืมถอดที่คาดผมออก เอาทรงอะไรดีนะ อุ๊ย น่ารักทุกทรงเลย เอาทรงนี้ละกัน เราว่าทรงนี้ก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสีผมนะ เพราะว่าเราชอบสีส้ม เสร็จแล้วน่ารักไหมทุกคน แล้วก็ใส่ที่คาดผมเหมือนเดิม เรียบร้อยเดี๋ยวต้องไปร้านอาหารแล้วนะ
ตื่นเต้นจังเลย จะได้เจอคนที่เรานัดไว้แล้ว จะเป็นยังไงบ้างนะ โอ้มาแล้ว
เอ๊ะ จะใช่คนนี้หรือเปล่านะ เข้าไปดูดีกว่า ตื่นเต้นจังเลย หน้าตาก็หล่อดีเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีเราเองที่นัดเธอไว้ไง
สวัสดีจ้า
มานั่งกันก่อนเถอะ
โอเคได้จ้า
จากนั้นเราก็เมาท์มอยกัน ระหว่างที่รอเราก็ให้พนักงานทำเซอร์ไพรส์ไว้ให้ โอ้จริงด้วยสิ มีเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ลูกค้า ไม่รู้ป่านนี้ทำเสร็จหรือยัง
ได้ข่าวว่าลูกค้าสั่งทำเค้ก
น่ารักจัง สงสัยแผนกเบเกอรี่น่าจะกำลังเตรียมอยู่ เดี๋ยวไปตามก่อนนะ ฉันเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เหลือก็แค่อบเท่านั้นแหละ ลูกค้าสั่งไว้ฉันไม่ลืมหรอก เดี๋ยวขอเอาเค้กเข้าเตาอบก่อนนะ ใส่ถุงมือแป๊บหนึ่ง กันร้อน จากนั้นเราก็เตรียมเอาแป้ง ไปใส่พิมพ์ เอาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วกัน พอได้แป้งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบนะ เปิดตู้อบแล้วก็เตรียมนำเค้กไปอบเลย รอไม่นานนะทุกคน เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเค้กสุดพิเศษ ถอดถุงมือก่อน เดี๋ยวเราจะได้นำเค้กไปเสิร์ฟให้ลูกค้า เอ๊ะ ขาดอะไรไปนะ บีบครีมโรยท็อปปิ้งเพิ่มเติม น่ากินหรือยังทุกคน เรียบร้อย นำเค้กไปเสิร์ฟกันเลย จะเป็นยังไงบ้างนะ หวังว่าลูกค้าจะชอบ
นั่นไงเค้กเสร็จแล้วลูกค้านั่งตรงนั้น
สวัสดีค่ะ เค้กที่สั่งไว้ได้แล้วค่ะ
ว้าว น่ากินจังเลย
โอ้เดี๋ยวขอลบแป๊บ เป็นยังไงบ้างเค้กที่เราเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ชอบไหม
งามงามงามอร่อยจังเลย
เราดีใจที่เธอชอบนะ
เราก็ดีใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไว้นัดกันใหม่นะ บายจ้า